เชิญครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำนะ สมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานเกศจรดซุ้มนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ตรงนี้เป็น ช่วงปลายนะครับ แก่ผงเกสร นะครับ สวยงามทีเดียวครับ เกสรบางๆนะครับ มีคราบผุให้เห็นนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือน สันเขื่อนนะ เขาเรียกกันนะบรรดาเรียกกันตามภาษา นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์นะด้านหลังพิมพ์สันเขื่อนคือด้านข้างจะมีร่องรอยการคูดปาดนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นรอยเรียบนะครับรอยเรียบครับก็มีลักษณะเหมือนสันเขื่อนนะครับเปรียบเทียบกันอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับไปชมลองชมจากกล้อง 10x ดูครับ นี่ครับ เป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มาพอสมควรทีเดียวครับ นะครับพระองค์นี้แม่ ดูคล้ายกับนะครับเหมือนจะลงรักมาด้วยนะครับพิมพ์ ดูพระเกศครับผิวสะบัดทีเดียวนะครับคดไป ทางซ้ายสะบัดคืนไปทางขวานะครับเกศสะบัดนะเขาเรียกเกศสะบัด สวยงามทีเดียวครับมวลสารตรงนี้ก็ 10x ก็เห็นนะครับ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยชัดไม่รู้ว่าเม็ดเป็นเม็ดอะไร นะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกล้อง 10x กันอีกทีนึง นะครับเป็นขอบด้านข้าง ด้านหลังครับ ด้านหลังคุณใบเข็มก็เยอะครับนะครับร่องรอยคนคูดปากนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับกับกล้องขยายกำลังสูงครับ องค์นี้ประหลอดเยอะนะครับประหลอดเยอะฝังประหลอดเยอะ นะครับดูนะนี่ประหลอดนะครับเนี่ย นะครับ ไม่เป็นสนิมไม่มีสนิมแร่นะครับไม่มี นะครับเนี่ยประหลอดฝังประหลอดไว้นะครับ พังแผงซุ้มกอผงพุกผงดินสอเหลืองนะครับเศษก้านธูป นะครับบล็อกหินเผาชัดเจนมากตรงนี้นะครับเนี่ย ไม่ซุ้มกอนะครับสีมะขามเปียกนะครับ ไอ้ตรงนี้เหล็กไหลกันยวงครับ เห็นไหมสีแตกต่างกันเลยนะครับพระแผงซุ้มกอ นะครับเหล็กไหลเพชรดำ นะครับเหล็กไหลเงินยวง ข้างล่างก็มีนะครับด้านล่างด้านผนังคูหานี่ก็จะเห็นเป็นลักษณะของประหลอดเหมือนกันนะครับประหลอดนะครับมวลสารเยอะครับตรงนี้ครับเนี่ยประหลอดเยอะ มีเส้นเชือกเส้นพระเกศาเนาะอันนี้ผ่านแล้วกันนะ ไม่ชัดเจนนะครับเนี่ยประหลอดเยอะเห็นประหลอดเยอะเยอะ นะครับ นี่ฝั่งเดียวนะครับเมื่อกี้เราก็เห็น จากกล้อง 10x ก็เห็นเป็นริ้วๆนะครับแต่ไม่แน่ชัดนะพอดูกล้องนี้โอเคเลยนะครับ อย่างเนี้ยอย่างองค์นี้ถ้าเหล็กไหลไพดำน้อยนะครับแล้วดูดไม่ติดใช้แม่เหล็กเนี่ยต้องใช้ 4,000 เกาอาจจะไม่มีปฏิกิริยาเท่าที่ควร แต่ถ้าเกิดเราไม่มีกล้องขยายเนี่ยเราก็ เราจะวิเคราะห์ไม่ได้ ว่าบางทีน้ำหนักของแร่เนี่ยมีน้อยกว่าองค์พระมีน้ำหนักมากกว่าก็จะไม่มีผลกระทบ ไม่มีก็จะไม่มีปฏิกิริยานะครับมีหนืดๆเฉยๆครับ มีพลังดึงดูดเวลาเราเอาเข้าไปใกล้ๆกับองค์พระเนี่ยมันจะหนืดๆนิดนึง นะครับพอรู้สึกได้นะครับ นี่ก็พระแพงซุ้มกอองค์นี้เรียกว่าเศษพระแพงนี่ค่อนข้างจะกระจายอยู่ทุกจุดเลยนะครับเพราะนี่ใช่นะครับ นี่ใช่ นี่ครับเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่ประหลอด ขึ้นพระเกศานะครับขึ้นพระเกศาประหลอดเยอะ นะครับเดี๋ยวดูตรงพระพักครับ นี่ประหลอดอีกแล้วครับนี่ประหลอดเต็มเลย นี่ครับนี่ก็ประหลอดนะ นี่ประหลอด แล้วประหลอดเยอะตรงนี้ครับ พวกประหลอดเยอะ นะครับมีดอกแรกขึ้นมาด้วยนะครับ มีดอกแรกขึ้นมาด้วย นี่อะไรฮะ นี่ฮะเส้นพระเกศานะครับเส้นพระเกศา นะครับ บางแห่งซุ้มกอนะครับ มาดูที่พระพักครับชมพระพัก พระพักอยู่ไหนเดี๋ยวหาพระพักหน่อย อ๋อนี่ตรงนี้บริเวณพระอุระนะครับพระพักอยู่นี่นี่ครับพระพักอยู่นี่นะ พระพักอยู่นี่พระพักอยู่นี่ อันนี้ครับ ก็เห็นประหลอดนะครับตรงนี้มีทั้งเหล็กไหลไฟดำแล้วก็ประหลอดแกมมาด้วยนะครับ เม็ดสีแดงส้มนะครับพระแผงซุ้มกอนะครับประหลอดเหล็กไหล นะครับ เม็ดสีส้มเยอะตรงนี้ครับลักษณะเหมือน สี ไข่ปลา สีออกส้มนะครับ มันปู เรียกยากจัง นะครับสีมันปูแล้วก็บอยเป็นพื้นดินเผา ตรงนี้ก็มีครับอีกแบบเป็นชุดเลยเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นคือเป็นชุดเลยนี่ครับ เนี่ยพระแพงซุ้มกอเหล็กไหลไผ่ดำ นะครับซุ้มกอเนี่ยประหลอด โอ้วันนี้ประหลอดไม่ค่อยกระจายแต่เป็นกระจุกมีอีกทองด้วยครับ นี่ครับทองนะครับเป็นลักษณะเม็ดแร่นะครับทองคำบริสุทธิ์นะสีสวยมากเส้นพระเกศา นะครับแล้วก็ประหลอดนะครับ เส้นพระเกศาเหมือนกันนะครับนี่ครับพวกอยู่คุณอู องค์นี้กลับกลายเป็นว่า ลักษณะประหลอดจะน่าจะเยอะหลากหลายกว่านะครับนี่ครับอาจจะมีบ้างครับเล็กๆน้อยๆ นะครับมีความแข็งแรงซุ้มกอนะครับพวกเหล็กไหลที่ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ นี่ครับสีดำ นี่ครับประหลอดเยอะองค์นี้นะไปไหนเห็นประหลอด นะเส้นพระเกศานะครับนี่ครับแพร่แพงซุ้มกอครับนูนมนถึงจำนวน นะครับ แล้วก็นะครับนี่เป็น ประหลอดพันปีนะครับ เนี่ยเส้นพระเกศาประหลอดนะครับ ได้มงคล ไหม เสร็จจีวรผ้าไหมนะครับ ตรงนี้ถือว่าสวยงามทีเดียวครับนะครับสวยงามเดี๋ยวชมด้านหลังบ้างครับเผื่อจะเห็นอะไรดีๆเพิ่มขึ้นนะครับ ด้านหลังครับเนี่ยเส้นพระเกศาครับพระบางแพงซุ้มกอนะครับ ยก นะครับยกกวนอู เฮ้ยผมพยายามจะทำให้ชัดทำไมกล้องไม่ค่อยชัดไม่รู้นะ อันนี้น่าจะโอเคนะ ครับน่าจะโอเคนะครับโอเคแล้วก็ด้านหลังก็มี ลักษณะรอยพูดปาดครับเส้นพระเกศาพวกแยนชง นะครับเส้นพระเกศาก็เห็นเยอะนะองค์นี้ที่เห็นเยอะก็จะมีเส้นพระเกศากับประหลอด นะครับอันนี้เหล็กไหลไพลดำนะมีลักษณะ ด้านข้างมีลักษณะคล้ายๆพวก ว่านดอกมะขามนะครับแร่ว่านดอกมะขามคือเหล็กไหลเพลิงนั่นเองนะครับอันเดียวกัน นะครับแร่ธรรมชาติครับนี่ครับม่วงอมชมพูสวยสวยงามมาก นะครับพวกหยกเขียวนะฮะหยกเขียว เนี่ยเหล็กไหลนะครับมองเป็นเหล็กไหลไฟดำนะครับซุ้มกอเยอะตรงนี้ครับ เป็นบางองค์นะแต่ด้านหลังนี่ก็คราบขาวๆเนี่ยขึ้นค่อนข้างเยอะว่า เป็นเพราะว่าพระไม่ค่อยได้ใช้ครับ นะครับเป็นเพราะพระไม่ค่อยได้ใช้ก็จะมีอาการอย่างนี้ครับ ของผมส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เกือบเยอะ คือเป็นพระที่ เราเก็บไว้แล้วเราไม่ได้ใช้นะครับอยู่ในซีนถุงยาสูญญากาศเนี่ย นะครับโอกาสที่ จะเป็น เขาเรียกว่า เหมือนคราบนวลคราบแป้งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้ครับ โอเคครับนี่ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนี่ย ผงดินสอเหลือง นะครับสีส้มก็มีครับเนี่ย แร่ชาตินะครับเนี่ยเหล็กไหลไฟดำ นี่ก็ใช่ครับเส้นพระเกศา นี่ก็เส้นพระเกศานะครับ มาชมกันไปครับมวลสารเยอะครับองค์นี้ครับ ดีไม่ดีจะกลายเป็นก้นครกไปเลยนะครับองค์นี้นะเพียงแต่ว่า อาจจะมองไม่เห็นด้วยกล้อง 10x นะครับด้วยกล้อง 10x อาจจะมองไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวชมองค์เต็มหน้าเต็มๆที่สวยอีกรอบหนึ่งนะครับสวยครับพระองค์นี้มีความงดงามแล้วก็อยู่ในยุคปลาย นะครับ จะมาปรากฏจะเห็นใน ตาม หนังสือพระแมกกาซีนเกี่ยวกับพระเครื่องต่างๆนะเห็นค่อนข้างบ่อย นะครับพุทธศิลป์ตรงนี้ก็แบบ รัตนโกสินทร์นะครับคือมีหูสองข้าง นะครับมีหูสองข้างแล้วก็เกศพระเกศนี่คดสวยนะครับคดไปทางซ้ายสะบัดคือไปทางด้านขวา นะครับสวยงามทีเดียวนะครับก็ขอบคุณมากครับ สำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับและช่วยแชร์ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ